พาสำรวจป่าจ้ะพี่น้องจ๋า จากฝนตกอาทิตย์ที่แล้วจ้ะ มื้อนี้ช่วงบ่ายก็สิตกอีก มีแดดนิดหน่อยก็เลยสิมาย่างส่อง พามาส่องเห็ดกันพี่น้อง ว่าสิมีเห็ดบ่จ้ะ ส่องแต่เห็ดอยู่นี่แหละพี่น้อง บ่ได้เก็บนำเขาจักเทื่อจ้ะ ป่ายังงามเลยจ้ะ แดดส่องมา ส่องเห็ด ส่องเห็ด สิได้เก็บนำเขาบ่ปีนี้พี่น้องจ๋า จ้ะ พี่น้อง คาดว่าเห็นเห็ดหูหนูจ้ะพี่น้อง เห็นเห็ดหยังก็เก็บไปก่อนนะพี่น้องมื้อนี้ ว้าว ฝนตกงามงาม กำลังงามเลยพี่น้องจ๋านี่ เห็ดหูหนูขึ้นกำลังงามเลยจ้ะ กำลังอ่อนๆ เลยจ้ะนี่ พู้นล่ะ ว้าว พู้นล่ะพี่น้อง กำลังอ่อนๆ เลย ขึ้นใหม่ฝนตก โอ้ เป็นไข่ก็มีจ้ะ นี่ พู้น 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 เก็บเห็ดหูหนูนี่ นี่จ้ะ บ่มีเห็ดเผิ้งหวานก็เอาเห็ดหูหนูไปก่อนนะพี่น้องจ้ะ กำลังขึ้นใหม่ ฝนตกจ้ะ ฝนตกอาทิตย์ที่แล้ว โอ้ อ่อนๆ อยู่เลยพี่น้อง โอ้ ฝนตกเห็ดหูหนูก็ออกมาจ้าพี่น้อง ของปีที่แล้วเบิดแล้วจ้ะ สัญญาณสิได้เก็บเห็ดนำเขาแล้ว เห็ดผึ้งหวานเด้อ รอไปก่อน เห็ดหูหนูก่อนจ้ะ ป่าใกล้บ้านนี่ละพี่น้อง ไปไสดอกจ้ะ จ้ะ กำลังตุปุเต็มอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ มากับหมาน้อยคือเก่าจ้ะนี่พี่น้อง นี่ ธรรมชาติสวยๆ โอ้ กำลังออกใหม่เขา งามๆ เลยพี่น้อง อ่อนๆ เลยจ้ะ นี่ โอ้ งามคัก โอ้ล่ะ ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ ฝนตกแฮง หูหนูกะพองจ้ะพี่น้อง นี่ น้อง โชคดี ป่าก็สวย เสียงนกเสียงกา โอ้ย ขึ้นไม้งาม ว่าสิไปเก็บแอปเปิ้ลพี่น้อง ย่างผ่านป่าก็เลยมาแวะ โอ้ มีอีหลีจ้ะ นี่จ้ะ งามเลย ดอกขาวๆ จั๊วะๆ เลยจ้ะ ช่วงนี้ช่วงฝนตกนำ งานี่คืออยู่สูงเด้อพี่น้อง เก็บถึงบ่จ้ะนะ ก็สิบ่ได้ปีนก็ล่ะ โอ้ ปีน ปีน ปีนกัน ขออนุญาตปีนกันจ้ะ ฮะ พี่ชู เนี่ย พี่ชูช่วยแม่เก็บเห็ด พี่ชู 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 หมาเมินเลย <laughs> หมาเมินเลย <laughs> หมาเมินเลย